ไม่ใช่คือให้คนไปยืนข้างหน้านั้นน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมนายเพชรยินทรีย์นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่5ชั้น4จะขอนำเสนอรายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร นั่นคืออนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์ของชาติไทย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ท่ามกลางความสับสนและความวุ่นวายของสภาพการจราจรณ จุดกลางวงเวียน ระหว่างถนนราชดำเนินกลางกับถนนดินสอเขตพระนครจังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งนับเป็นหลักกิโลเมตรที่สูงของทางหลวงสายประธานในประเทศไทย และยังเป็นสถานที่ตั้งของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตั้งแต่ในสมัยจอมพลแปลกพิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศ
ครับกับผมนายพันธิวิมุกดาปกรณ์นะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเริ่มด้วย การที่จอมพลป.พิบูลสงครามได้มีดำริให้สร้าง อนุสรณ์สถานเพื่อเป็นที่รำลึกถึงความกลมเกลียวสามัคคีและพิทักษ์ รัฐธรรมนูญของไทยนะครับ
รัฐบาลจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดแก่การสร้างอนุสาวรีย์ เมื่อพิจารณากันแล้วนั้น จึงเห็นว่าบริเวณถนนราชดำเนินที่กำลังมีการปรับปรุงอยู่ในขณะนั้น เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด รัฐบาลได้จัดการประกวดการออกแบบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้ โดยแบบที่ได้รับรางวัลและนำมาจัดสร้างคือแบบของหม่อมหลวงปุ่ม มาลากุล โดยนำสถาปัตยกรรมแบบไทยมาผสมกัน โดยตรงกลางเป็นสมุดไทยที่สื่อถึงรัฐธรรมนูญประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า พิธีก่อฤกษ์อนุสาวรีย์ได้ถือฤกษ์วันชาติไทย ซึ่งในขณะนั้นคือวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 เป็นวันก่อฤกษ์ โดยจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมณฑล พิธีเริ่มต้นในเวลา 9:16 น.เสร็จสิ้นเมื่อเวลา 9:57 น.การก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเริ่มต้นขึ้นในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2482 โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง และสิทธิเดช แสงหิรัญเป็นผู้ช่วยปั้นอนุสาวรีย์ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 250,000 บาท พิธีเปิดอนุสาวรีย์จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2483 โดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวในพิธีเปิดอนุสาวรีย์เป็นข้อความตอนหนึ่งว่า
อนุสาวรีย์นี้จะเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญก้าวหน้าทั้งมวล เป็นต้นว่าถนนสายต่างๆที่จะออกจากกรุงเทพไปยังหัวเมือง ก็จะนับต้นทางจากอนุสาวรีย์นี้ ถนนราชดำเนินซึ่งเป็นแนวของอนุสาวรีย์ก็กำลังสร้างอาคารให้สง่างาม เป็นที่เชิดชูเกียรติของประเทศ และเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ที่ทรงตั้งพระราชหฤทัย จะทำให้ถนนนี้เป็นที่เชิดชูยิ่ง
สำหรับรายละเอียดของอนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนอกจากจะมีความสง่างามแล้ว ทุกส่วนยังมีแต่ความหมาย ปีกทั้งสี่ด้านที่ตั้งสูงขึ้นไป หมายถึงบุคคลทั้งสี่เหล่า คือ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า และประชาชน ที่เข้าร่วมกันเป็นคณะราษฎร เปลี่ยนแปลงการปกครอง ปีกนี้แต่ละปีกยังมีส่วนสูงจากฐานถึงยอด 24 เมตร หมายถึงวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง คือวันที่ 24 ของเดือนมิถุนา พานรัฐธรรมนูญ ตัวพานหล่อด้วยสำริดประดิษฐานอยู่เหนือป้อมกลางพื้นวงกลมสูง 3 เมตร หมายถึงเดือนที่ 3 แห่งปี คือเดือนมิถุนายน ซึ่งตอนนั้นยังนับเดือนเมษายนเป็นเดือนเริ่มปีใหม่ รัฐธรรมนูญในสมุดไทย ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองแดง มีความสูง 3 เมตร หนัก 4 ตัน ตั้งบนฐานรูปทรงกลมด้านบนโค้งกลม ลานอนุสาวรีย์ยกสูงมีบันไดโดยรอบ ปืนใหญ่โบราณ ที่ปากกระบอกปืนฝังลงดิน โดยรอบอนุสาวรีย์เหมือนเป็นรั้ว ร้อยติดกันด้วยโซ่เหล็ก หมายถึงความสามัคคีพร้อมเพรียงของคณะปฏิวัติ เป็นช่องเฉพาะทางขึ้นลง มีทั้งหมด 75 กระบอก หมายถึงปีพ.ศ. 2475 ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระขรรค์ที่ประตูป้อมประดิษฐานรัฐธรรมนูญทั้ง 6 ด้านมี 6 เล่ม หมายถึงหลัก 6 ประการของคณะราษฎรในการบริหารประเทศ คุณรู้ไหมว่าทำไมรัฐธรรมนูญต้องวางไว้บนพาน การออกแบบให้รัฐธรรมนูญตั้งไว้อยู่บนพานแว่นฟ้านี้ ก็สื่อถึงความหมายบางอย่างที่น่าคิด โดยปกติหากสิ่งที่เป็นของพระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีพานแว่นฟ้ารองรับ ในทางตรงกันข้าม หากเป็นสิ่งที่ประชาชนทูลเกล้าถวายขึ้นไปนั้น ถึงจะมีการใช้พานแว่นฟ้ารองรับเสมอ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่วางอยู่บนพานแว่นฟ้า จึงหมายถึงรัฐธรรมนูญว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากคณะราษฎรเป็นผู้ถวายให้แก่พระมหากษัตริย์ มิใช่สิ่งที่ได้รับพระราชทานมาจากเบื้องบน
สวัสดีครับผมนายกนพงศ์สมนา สำหรับบทวิจารณ์เกี่ยวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคำว่าอนุสาวรีย์เนี่ยในความหมายมันหมายถึงการสร้างเพื่อ สิ่งที่สูญเสียไปแล้วมันแสดงให้เห็นถึงว่าประชาธิปไตยของไทยเนี่ยสูญเสียไปแล้วมันก็ทำให้ประชาธิปไตยของไทยไม่เกิดขึ้นแท้อย่างทีเดียวครับ สำหรับในทัศนะ ของบางท่านเนี่ยจะคิดว่าอนุสาวรีย์เนี่ยมันเป็นการสร้างเพื่อให้ระลึกถึงบุคคลรุ่นหลัง มันไม่ตอกย้ำการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนี้ครับ สำหรับการดำริสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ขึ้น เนื่องจากพลเอกพิชเยนโยธินผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้เสนอสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติแก่คณะราษฎร ในเบื้องต้นทางรัฐบาลไม่เห็นด้วยเนื่องจาก เป็นการเชิดชูคณะของตนเอง แต่ในเวลาต่อมา ได้เสนอว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งแสดงถึงความสำเร็จในครั้งนี้ขึ้นก็ควรจะจัดสร้างขึ้น ต่อมาในสมัยรัฐบาล ปีพ.ศ. 2500 ถือเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจใหม่ซึ่งไม่สืบเนื่องจากคณะราษฎร อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ลดความสำคัญลงพร้อมยกเลิกวันชาติซึ่งตรงกับวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ลงด้วย อย่างไรก็ตาม เมื่อ 40 ปีที่ผ่านมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ใช้เป็นการชุมนุมของทางการเมืองมากมายทั้ง 14 ตุลา 2516 พฤษภาทมิฬ 2535 และการชุมนุมของคนเสื้อแดง 2553
สวัสดีครับผมนายเสียนนทรีนามบริเวณนี้นะครับก็จะมีแหล่งที่สำคัญมากมายอาทิเช่นโรงเรียนสตรีวิทยานะครับ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ใจกลางของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับทางด้านซ้ายของผมคือถนนราชดำเนินกลางไปทางสนามหลวงนะครับส่วนทางด้านหลังของผมคือถนนดินสอไปทางเสาชิงช้าครับส่วนทางด้านขวาของผมก็คือถนนราชดำเนินกลางเช่นกันเราไปทางภูเขาทองครับส่วนทางด้านนี้ด้านตรงข้ามเป็นด้านติดกับสตรีวิทยานะครับเราไปทางวัดบวรนิเวศครับ
ไม่ว่าจะมีบทวิพากษ์วิจารณ์ที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ทั้งในแง่ดีและในแง่ร้ายก็ตามแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตยของประชาชนคนไทยซึ่งอยู่คู่กับประชาชนคนไทยมาเนิ่นนานถึงแม้ว่าในปัจจุบัน ประชาธิปไตยแห่งประชาธิปไตยของเราจะยังไม่สมบูรณ์นักก็ตามแต่กับผมก็มีความเชื่อว่า ถ้าหากคนไทยทุกคนร่วมกันสรรสร้างประชาธิปไตยแห่งนี้ก็จะเข้มแข็งขึ้นได้ สำหรับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ดังนั้น เราเยาวชนและประชาชนทุกคนควรร่วมใจกันอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้ให้คงอยู่คู่ประเทศไทยสืบต่อไป สำหรับวันนี้กับผมและทีมงานทุกคนขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ไปพร้อมนะ
2 Action
สวัสดีครับผมนายกนพงศ์คงสนทนา วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับบทวิจารณ์เฮ้ยพูดผิดเอาใหม่
ไม่ได้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยตรงมุมนี้แหละ
ขาวขึ้นขาวขึ้นแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเว้ยออกไปออกไป
จังเลยยังไม่ได้แอคเลยดาวดำขึ้น
เฮ้ยเขาถ่ายเรา
ใคร
เขาถ่ายหนังกันอยู่
เขาถ่ายตำรวจ
ก็กล้องหลังถ่ายเราไม่ใช่
เขาไม่เล็งเราหรอกมั้ง
ไทยมึงอย่าดิ3 2 1เริ่ม
การออกแบบรัฐธรรมนูญ
record แล้ว
3 2 1เริ่ม
ครับกับผมนายพันกวี มุกดาปกรณ์นะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของรัฐธรรมนูญ